เราคิดว่านะ10นาทีที่นั่งเนี่ยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบ อยากจะให้ลูกนั่งนานกว่านี้ใช่ไหมแต่พอเราบอกว่าขอให้เขาเพิ่มเวลาเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเป็นเวลาที่กำลังดีสำหรับเขานะครับ ตรงเนี้ย ผมแยกประเด็นก่อนนะประเด็นแรกคือเรื่องของแบบ การที่เราพยายามแล้วกันเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างโดยที่แบบบางทีเขาก็คือเราทุกคนน่ะนะเรามีความเป็นอิสระในตัวเองอยู่แล้วเราก็มีความคิดของตัวเองผมเชื่อว่าเด็กอายุ16เนี่ยเขาก็น่าจะแบบว่ามีความคิดแหละว่าสิ่งที่เขาต้องการจะทำจริงๆคืออะไรแล้วแบบบางทีการที่เราแบบ ไปใส่ข้อมูลให้เขาอีกแบบนึงอ่ะ มันก็เหมือนกับ เป็นเราแล้วก็เวลาใครมาบังคับเราเราก็ไม่ชอบใช่ไหมดังนั้นผมอยากให้มองด้วยความเข้าใจลูกก่อนว่าณจุดเริ่มต้นเนี่ยจุดดีที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คืออะไร เขาเริ่มต้นนั่งนี่แบบคืออภิชาตบุตรนะผมบอกให้คืออยู่ดีๆลูกจะมาสนใจเรื่องการฝึกสมาธิเนี่ยมันไม่ง่ายนะหลายๆคนเนี่ยเราลองมองดูโลกกว้างนี้ก็ได้ว่าเด็กสักกี่คนบนโลกนี้นะสักกี่เปอร์เซ็นต์บนโลกนี้ที่แบบจะมาขอ แม่ในการแบบนั่งสมาธิอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วดังนั้น ผมไม่อยากให้เสียโอกาสตรงนี้นะในการที่แบบมันเกิดเรื่องดีแล้วอะแต่เรากำลังใช้มุมมองในความเป็นเราเนี่ยในการที่จะไปตัดสินเขาในสิ่งนี้เพียงแค่เรามองว่าการนั่ง10นาที มันอาจจะไม่ได้สมาธิซึ่ง สมมุติฐานตรงเนี้ยจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้นะและถึงแม้ว่าวันเนี้ยเขาอาจจะยังนั่งแล้วมันยังไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เขาฝึกไปด้วยรูปแบบแบบเนี้ยเขาจะไปทางนี้ไม่ได้แล้วเขาจะพัฒนาจากตรงนี้ไม่ได้ดังนั้น ผมอยากให้เริ่มจากความเข้าใจก่อนนะความเข้าใจ ในเรื่องของแม่กับลูกอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดละดังนั้นเราต้องเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้ก่อน ถ้าเรานั่งเข้าไปอยู่ในใจเขาได้แล้วเขาเชื่อใจเราอ่ะเขาจะค่อยๆเพิ่มเอง ดังนั้น อันนี้ผมอยากให้อันนี้ประเด็นแรกนะก่อนที่จะเข้าเรื่องของการนั่งสมาธิเลยนะครับผมมองว่า ในสิ่งที่ผมเห็นน่ะผมมองเห็นแต่แบบเรื่องดีนะเรื่องดีที่แบบว่าเขาสนใจเขามานั่งตรงนี้เป็นเรื่องดีแล้วแล้วก็ แสดงว่าเขาก็มีความสนใจทางด้านนี้นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งแบบว่าเอาความคิดของเราไปปลูกฝังใส่เขาเพราะว่าเขาก็จะ อาจจะอคติไปแล้วเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าแบบ อยากมานั่งแล้วแต่แบบสุดท้ายโดนบังคับไม่นั่งดีกว่านึกออกไหมเด็กเขาอาจจะคิดแบบนี้ได้ นะครับแล้วก็ อันนี้จบไปเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2ก็คือ ในเรื่องของการนั่งเนี่ยครับคือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการฝึกเนี่ยมันต้องนั่งนานนะ คือผมบอกอยู่ตลอดเลยว่าจริงๆอ่ะนั่งน้อยสุดเนี่ย 2-3 นาทีก็สามารถนั่งได้นะคือเราจะไม่ได้สนใจว่าจริงๆแล้วระยะเวลาในการนั่งเนี่ย มันจะเกิดสมาธิตอนไหนยกตัวอย่างเช่น ตัวผมอย่างเงี้ย ผมอาจจะนั่งมาหลายปีใช่ไหมพอนั่งมาหลายปีเสร็จปุ๊บอาจจะผ่านการฝึกมาเยอะคือสภาพจิตอะมันไม่ได้อยู่กับความแบบฟุ้งซ่านวุ่นวายแล้วคือมันเหมือนกับ จุดที่จิตเขาอยู่อะมันไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมือนเป็นจุดเดิมที่เขาอยู่อะจากเดิมที่เขาอยู่กับเหตุแห่งความฟุ้งซ่านวุ่นวายใจตลอดเวลาแต่ณวันเนี้ยสภาพจิตได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเราฝึกให้จิตมีสติอยู่กับตัวเองไงพอจิตมีสติอยู่กับตัวเองอะเขาก็จะอยู่กับสิ่งนี้คือเหมือนกับว่าเราพัฒนาให้เขาเป็นแบบไหนเขาก็จะไปเป็นแบบนั้นตามที่เหตุและปัจจัยที่เราได้ให้เขาไว้ นะครับดังนั้นถามว่าผมมีเวลา5นาทีอะ ผมสามารถทำสมาธิได้ไหมผมบอกว่าผมสามารถทำได้ เต็มที่ถ้าเกิดฟุ้งซ่านก็นาที2นาทีอะเราเคลียร์ตัวเองให้จบอีก8นาทีผมก็ได้เต็มๆยกตัวอย่างนะ ซึ่งในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นครับดังนั้น เราจะไม่ยึดที่ตัวเวลา30นาทีซึ่งจะเอาจริงๆนะผมมองว่า30นาทีอะ คนนั่งได้30นาทีคือเก่งนะผมก็ยังงงๆอยู่ว่าในกลุ่มเราที่แบบเปิดมาแล้วนั่งกันได้ผมถือว่าทุกคนเก่งมากนะแล้วก็มีความเพียรมากๆเลย30นาทีนี่คือแบบเก่งอะทีนี้ เราต้องมาแยกกันตรงที่ว่าเวลาที่นั่งแล้วเกิดสมาธิเนี่ยคือในณตอนเนี้ยน้องเขายังอายุ16เรายังไม่สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าการนั่งสมาธิ10นาทีของเขาเนี่ยมันจะได้สมาธิหรือไม่มันเป็นการตัดสินด้วยข้อมูลที่น้อยเกินไป ด้วยระยะเวลาที่น้อยเกินไปถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาอาจจะบอกว่า เราเก็บจำนวนวันน้อยไปอะเราเก็บจำนวนชั่วโมงจำนวนนาทีในการฝึกน้อยเกินไปยังไม่สามารถสรุปผลได้ว่าการฝึกแบบนี้ดีหรือไม่ดี นะครับอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้แต่จากประสบการณ์ผมเนี่ยผมมองว่าการฝึกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นนะที่จะต้องแบบกำหนดเวลาจริงๆเขาไม่ให้กำหนดเวลาด้วยซ้ำนะ แต่ว่าพอไม่กำหนดเวลาปุ๊บบางคนนั่งแล้วแป๊บนึงก็แบบลุกออกไปเลยอะไรเงี้ยก็กำหนดสักหน่อยก็ดีนะครับการฝึกเนี่ย เท่าที่เราสะดวกใจในการฝึกเพราะฉะนั้นช่วงแรก mindset เกี่ยวกับการฝึกสำคัญถ้าเขาฝึกสมาธิด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาเขาฝึกแล้วเขาสบายใจเขาฝึกแล้วเขารู้สึกดีเขาฝึกแล้วเขามีความรู้สึกแบบสมาธิได้ให้อะไรกับเขาอ่ะเขาจะทำต่อ แต่หากเขาคิดถึงสมาธิแล้วเขามองเห็นว่าเฮ้ย คิดถึงสมาธิเนี่ยนั่ง10นาทีแม่ไม่ชอบเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขามองเห็นแล้วเขารู้สึกแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับสมาธิได้ทั้งที่ณจุดเริ่มต้นณเจตนาแรกของเขาอ่ะเขามีความรู้สึกดีเกี่ยวกับสมาธิแล้วนะไม่งั้นเขาจะไม่มีการมาบอกว่าเขาต้องการจะฝึกถูกไหม ดังนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นก่อนว่าเฮ้ย ลูกต้องการมาฝึกเฮ้ยอย่างนั้นเป็นเรื่องดีนะแล้วเราก็จะค่อยๆแบบประคับประคองคอยดูเขาเขาจะนั่งได้นั่งไม่ได้คือ แล้วแต่เขาเราต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะนั่งเลยนะแต่วันเนี้ยเขาอยากจะนั่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากถูกไหมดังนั้นเราต้องตั้งสติก่อนแล้วก็ทำใจสบายๆแล้วก็คอยดูว่าเฮ้ยจากเนี่ยมันก็จะมีวันที่เขาอยากจะฝึกบางวันเขาอยากจะไม่ฝึก ต้องเข้าใจเขาตรงนี้ด้วยถูกไหมเหมือนกับเราอ่ะเราก็ไม่ใช่คนที่แบบ นั่งสมาธิครั้งแรกแล้วสำเร็จเลยถูกไหมผมก็เหมือนกันกว่าจะมานั่งได้ถึงวันเนี้ยคือผ่านชีวิตในการนั่งมาแบบนั่งเลิกนั่งไม่เข้าใจนั่งอึดอัดนั่งไม่มีความสุขนั่งได้บ้างไม่ได้บ้างหนีบ้างเกเรบ้างคือ นับไม่ถ้วนแต่นี่น้องเขาอายุ16ถูกไหม ดังนั้นคือเราต้องสนับสนุนเขาในเชิงของความสร้างสรรค์ในการฝึกอะนะครับบอกลูกเลยว่าเออโอเคไม่เป็นไรวันนี้นั่งได้10นาทีชมเขาชื่นชมเขาได้อะไรจากการฝึกบ้างเขาบอกว่าเขาไม่นิ่งใช่ไหมอธิบายให้เขาฟังนะจากสิ่งที่ผมอาจจะเคยแชร์ไว้ก็ได้ว่า คือ เราไม่เคยฝึกมาทั้งชีวิตอะนะอยู่ดีๆเรามาฝึกอะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบวันแรกมันจะนิ่งมันจะสงบเลยมันไม่สามารถคาดหวังถึงขนาดนั้นได้อะเพราะมันเป็นความจริงอะนะเราฝึกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลากินข้าวยังค่อยๆโตเลยการฝึกก็เช่นกันนะดังนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยระยะเวลาความสม่ำเสมอเหมือนการออกกำลังกายอะเหมือนการกินข้าวอะ เหมือนอย่างนั้นเลยครับแล้ว พอสภาพจิตที่แบบถูกฝึกไปเรื่อยๆอะต่อเนื่องอะเดี๋ยววันหนึ่งจิตเขาก็จะรู้ของเขาเอง มันเราไม่ต้องแบบว่า ไปกดดันมันน่ะหรือว่าไปพยายามหรือคาดหวังกับสิ่งเหล่าเนี้ยครับแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองครับมันเป็นไปตามเวลาอยู่แล้ว ครับ
เพราะตอนแรกก็บอกกับเขาเขาบอกว่าเออ เพิ่มไหมเขาบอกเหมือนมันมีไม่ค่อยพอใจนะเนี่ยที่จะเพิ่มให้เพิ่มเขาบอกว่าเขาสะดวกแค่นี้เราก็โอเคโอเคนี้ก็สะดวก10 นาทีก็10 นาที
อืม
ตอนแรกบอกเขาบอกว่าให้เขามานั่ง นั่งแล้วเขา รู้สึกว่าเท่าไหร่แล้วลุกเลยเขาบอกเขาไม่โอเคอย่างนั้นเขาขอนั่ง10 นาที
อืม
ก็เลยตลาดว่าเออ ตามนั้น
ดีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะที่น้องเขาก็มาสนใจนั่งอะเนาะแล้วก็คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจเขาในทุกๆครั้งที่เขาทำได้ก็ชื่นชมเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าการที่ทำได้คือยังไงผมมองว่า ณตอนเนี้ยทำได้เท่าไรมันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นน่ะครับเพราะเขาอายุยังน้อยถ้าเขาฝึกไปแล้วได้รับรู้บางอย่างเกี่ยวกับการฝึกว่าจะช่วยเหลือชีวิตเขาได้ยังไงอะเขาก็จะไม่ทิ้งไงวันหนึ่งที่แบบเขามีปัญหาเขาเจออะไรอย่างเงี้ยเขา ก็จะกลับมานั่ง อืมซึ่งเป็นเรื่องดีครับ
เขาตั้งเป้าเลยนะคะเขาตั้งเป้าเขาบอกเขาจะขอนั่งทุกวัน
อืม
ก็บอกโอเคดีใจด้วย
อืม ดีครับเนาะลองให้เขาแบบว่า ยิ่งแบบ เขียนเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาฝึกเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มฝึกแรกๆเนี่ยผมหากำลังใจจากไหนผมก็รู้สึกว่าเวลาที่ผมนั่งอะให้ผมแบบ เขียนนาทีอะเก็บสะสมไว้แล้วก็เขียนความรู้สึกก็ได้ให้เขาจดบันทึกอะไรไว้ก็ได้เพื่อที่ว่าแบบ คือเอาที่เขาสะดวกนะแต่ว่าสิ่งเนี้ยคือในระยะยาวอะมันจะมีผลคือเหมือนกับว่าเวลาเรารู้ตัวว่าเราฝึกอยู่ทุกวันน่ะแล้วเราก็ยกตัวอย่างเช่น7วันเนี้ยเราฝึกมาตลอดอะแล้วเรามาดูสมมุติว่าเรายกตัวอย่างแล้วว่าเราดูไดอารีอยู่อะนะแล้วเราเห็นว่าวันที่8เรากำลังจะไม่ได้ฝึกอะบางทีมันจะมีแรงพลังบางอย่างนะที่เหมือนผลักดันว่าเฮ้ย ฝึกมาตลอด7วันนึกออกไหมวันที่8เอาหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขียนแบบความรู้สึกดีๆลองถามเขาดูก็ได้ว่าพอนั่งอะมันมีมุมไหนดีๆบ้างไอ้มุมไม่ดีอะก็คือให้กำลังใจเขาในมุมที่ดีอะรู้สึกเป็นยังไงบ้างเบาขึ้นไหมสบายขึ้นไหมแล้วก็รู้สึกโล่งหัวขึ้นบ้างหรือเปล่าลองเช็กสภาวะของเขาดูได้ว่าการสิ่งที่เขาฝึกอะ มันโอเคหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วมันรู้สึกดีอะ เขาจะไม่เลิกทำอยู่แล้วครับเขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วง